โอเค มาดูความสามารถของ USB LAN USB 3 นะครับ ที่เป็น LAN Gigabit นะครับ จะทดลอง 2 อันเลยนะฮะ
ขอบคุณมากครับ
เป็นขา WAN กับขา LAN นะครับ อันนี้ขา LAN ไปข้างหลังเครื่อง เดี๋ยวดู test speed กันนะครับ
โอเค
มาดูนะครับ ตรงนี้วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ทั้งคู่เนี่ยเป็นไอดอลของหลายคนคือบอกว่าเพลงพี่อ้อนเนี่ยเป็นเพลงที่
โอ้80 100 160 เมก220 140 เมก
ดีกว่า
น่าประมาณ 200 กว่าเมกนะครับ
หมดยกชนะเลย
อันนี้คือ ความสามารถเจ้าตัว USB LAN นะครับ มี1จิกก็คงวิ่ง1จิกฮะ อันนี้ไม่ได้ test iPer นะฮะ เพราะว่าไม่ได้เปิด Linux 2 เครื่องนะครับ
โอเคโอเค
นะฮะ ETS 1 กับ 2 นี่คือตัว USB นะครับ
กลับมาอีกรอบ
มาดูซิว่าถูกต้องไหม
เมียเป็นใครเมียเป็นใครผมถาม
ในเรื่อง
เพราะไอ้กบเขาเคยมาแล้วบอก
ปึ๊บ เห็นไหมฮะ
อ๋อตอนนั้นไอ้กบไม่เป็นใคร เด็กเอ็นครับผมเด็กเอ็นครับผม
เยอะเลย
ในเรื่องเมียสิเราหมายถึงเมีย
เมียไง
มันเป็น chipset ของ R815 8152 นะครับตรงนี้ โอเคครับลอง test อีกครั้งสิ
ในเรื่องสามหนุ่มสามมุมในเรื่อง
ลองใช้คำสั่งนี้ดู
ไม่บอกยังไม่บอก
ยังไม่บอกอีกเหรอ
ครับผม
ยังไม่ฉายอีกเหรอ
นะฮะอยู่เลยนะครับ
แต่ไม่ว่าก็มีลูกมา มีลูกมายังหาแม่ไม่ได้
ปึ้ง นี่นะครับ
จริงๆแล้วคู่นี้ถือว่าเป็นศิลปินที่โด่งดัง สมัยนี้บางทีอาจจะเลยวัย
นะฮะ200กว่าเมก
แต่ให้คิดถึงณเดชน์ยาย่า
โอเคใช้ได้นะครับสำหรับ USB LAN ตัวนี้นะครับ